สวัสดีครับ เจมาตกกลับมาอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็กลับมาพร้อมกับของใหม่นะครับ แล้วก็กิจกรรมที่ กำลังขึ้นมานะครับในวันเสาร์อาทิตย์นี้นะครับ ที่จะเป็นวัน Peak Day ของกิจกรรมโมโคนั่นเองนะครับ อย่างที่บอกไปว่าในแต่ละเดือนนี้เราก็จะมีธีมกิจกรรมนะครับต่างๆกันไปนะครับ ซึ่งในเดือนนี้เนี่ยก็จะเป็นกิจกรรมของ โมโคนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่อยากได้โมโคฟรีๆก็ดูคลิปนี้ซะนะครับแต่ว่าก่อนที่จะไปถึงกิจกรรมที่เป็นของฟรีนะครับ ขอคั่นด้วยกิจกรรมของเสียเงินนะ แต่น่าจะเป็นของเสียเงินที่น้องๆชื่นชอบกันแหละนะครับ เพราะว่าในวันที่ สิบหก ถึง สิบเก้า นะ สิบหก ถึง สิบเก้า กันยายนนี้ เราจะมีกิจกรรมเติมเงินเพื่อรับท่าทางใหม่นะครับ เป็นกิจกรรมเติมเงินเพียงแค่ สองร้อยเก้าสิบเก้า เพชรเท่านั้น ได้ท่าทางนี้ Big Smash นะ หมุนฟาดฟาดหมุนหมุนฟาดนะครับ อืม ขออีกรอบ หมุน ฟาดก่อน ฟาดสองที แล้วก็หมุน หมุน ฟาดนะครับ นี่ อีกสักที ดูจากข้างหลังบ้าง ฉุบ ฉุบ อืม นะ เออ เออ อืม เออ นะ สองร้อยเก้าสิบเก้า เพชรเท่านั้น น้องรับท่านี้ไปเลยนะครับ อย่าไปใช้ฟาดศพใครนะครับ ไม่ดีนะครับ เดี๋ยวหาว่า พี่อาร์ต ผมเห็นกองศพมันผมหมั่นไส้ขอฟาดกองศพมันสักทีหนึ่งดี ไม่เอา ไม่เอานะ ไม่เอานะ เก็บไปใช้ฟาดหัวเพื่อนแล้วกันนะครับ ฟาดหัวเพื่อนขำๆนะ ตัวนี้ น่ารักดีท่านี้นะครับ เป็นท่าที่น่ารักมากๆ เตรียมเพียงแค่เติมเงิน สองร้อยเก้าสิบเก้า เพชรเอารับฟรีไปเลย ถ้าเกิดใครไม่เติมเงินนะครับ แล้วบอกว่า เอ้ย งั้นเดี๋ยวผมรอมันมาขายในอนาคตก็น่าจะมานะครับ อาจจะมาในกิจกรรมหรือว่ามาขายในร้านค้า อันนี้ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าก็คงมาแน่นอนนะ แต่ว่าถ้าอยากได้เลยนะครับ ก็สองเก้าเก้า เพชรเติมเพชรรับฟรีนะครับ มาต่อกันที่กิจกรรม โมโคบ้างดีกว่านะครับ กิจกรรมโมโควันเสาร์อาทิตย์นี้นะครับ ก็ มาแล้วนะครับ มาแล้วนะ ความจริงกิจกรรมโมโคเนี่ยก็มีเยอะแยะมากมายนะครับ ถ้าเกิดน้องดูที่นี่นะครับ น้องก็จะเห็นแล้วว่า เอ้ย ตอนนี้มันมีกิจกรรมอะไรขึ้นมาบ้างนะครับ ซึ่ง ซึ่ง มันจะแจกของหมดนี่เลยนะครับ แจกของหมดนี่เลย พี่ขอเก็บตัวของไอเทมเจ็ดวันเจ็ดชิ้นเนี่ยไปคลิปต่อไปแล้วกันครับ คลิปมันจะไม่นานเกินไป วันนี้เราจะมาคุยเรื่องตัว Peak Day ของโมโคนะครับ Peak Day ของโมโคเนี่ยจะมีรางวัลหลักๆอยู่ กี่อย่างเนี่ย สาม อย่างด้วยกันนะครับสามอย่างด้วยกัน ซึ่งแต่ละอย่างนี้ต้องบอกว่าดีมากๆเลยนะครับ อันแรกเลยก็คือตอนที่น้องล็อกอินเข้ามาวันที่ สิบแปด นะครับ น้องจะได้กล่องตัวนี้ นี่กล่องตัวนี้ ซึ่งในกล่องตัวนี้น้องสามารถเลือกได้เลยว่าอยากได้ตัวละครโมโคถาวรนะครับ หรือชิ้นส่วนแห่งความทรงจำสามร้อยชิ้น หรือบัตรสีฟ้านะครับ ตั๋วสุ่มชุด สาม ใบ โดยบัตรจะใช้ได้ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมนะ เพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่มีโลโคโมโคก็ใช้ใช้ซะใครที่มีโมโคแล้วก็ ก็เอาอย่างอื่นไปนะครับตามนั้น อาจจะมีคนมาบอกว่าผมซื้อโมโคไปน้องก็แลกอย่างอื่นแทนนะครับ บัตรสามใบก็หนึ่งร้อยแปดสิบเพชรนะหก สามสิบแปดนะเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้น ไม่ต้องกลัวว่ามีโมโคแล้วจะขาดทุนนะน้องมีอย่างอื่นให้แลกด้วย แต่ว่าถ้าเกิดใครไม่มีโมโคก็จัดไปนะสำหรับกิจกรรมนี้ กิจกรรมที่สองก็คือน้องเข้ามาเล่นห้าเกมนะครับ วัน เสาร์ หรืออาทิตย์นะครับ เสาร์หรืออาทิตย์ น้องจะได้ น้องจะได้ skin กระทะ โมโค ตัวนี้นะ skin กระทะโมโคน่ารักมากๆเลยเป็นโมโคลายแบบคล้ายๆอนิเมะ ตัวการ์ตูน มีเอฟเฟกต์ด้วยนะ เล่นห้าเกมเสาร์อาทิตย์นี้ สามารถถือที่หน้าล็อบบี้ได้นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะเห็นไหม เท่จะตาย เท่จะตาย ให้ดูแบบชัดๆเอานี่ดูดิ เอาโมโคไปฟาดหัวคนนะครับ นะ ต่อมานะครับ อีกกิจกรรมหนึ่งก็คือ เราจะมีโหมด พิเศษเปิดมานะครับ เป็นโหมด Bomb Squad หรือว่าวางระเบิดแบบใหม่นะ ซึ่งน้องเข้าไปเล่นน้องก็จะได้ เล่นหนึ่งเกมนะครับ จะได้ตั๋ว ฟ้าหนึ่งใบ เล่นสามเกมได้ตั๋วสุ่มอาวุธนะครับหนึ่งใบ แล้วก็เล่นห้าเกมจะได้ skin ระเบิดฟรีๆถาวรหนึ่งอัน skin ระเบิดจะเป็น อัน นี้นะครับกลูรูบิกนะครับ เดี๋ยวไปดู ตอนที่โยนจะเป็นกระจายเป็นแบบสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมนะครับอย่างนี้สีม่วงๆนะ นี่ เพราะฉะนั้นอย่าลืมเข้ามาเล่นนะครับ นอกจากนั้นนะครับ นอกจากนั้น ช่วงที่ ช่วงที่น้องเข้ามาเล่นวันที่สิบแปดเนี่ยนะ มันจะเพิ่ม อัตราการ drop token นะครับ ก็คือโทเค็นที่น้องเอาไว้ใช้ได้กิจกรรมนี่แหละนะ จาก เมื่อก่อนมันจะ drop แบบยากๆหน่อยนะครับ วันที่สิบแปดเนี่ย น้องก็จะได้สี่โทเค็นฟรีๆเลยนะครับ หลังจากจบแมตช์คือเล่นเกมจบเกมได้สี่โทเค็นพี่ว่าน้องก็จะเหลือโทเค็นมาใช้แลกของเยอะแยะมากมายที่อยู่ในกิจกรรมนี้นะ มันก็จะค่อยๆปลดไปเรื่อยๆแล้ว นี่อยากได้อะไรก็มาแลกได้นะครับ มาแลกได้ ที่ขั้นห้าจะมีอะไรอยู่นะ ก็รอดูนะครับ ส่วนนี้ก็เป็น น่าจะรู้แล้วแหละว่ามันคือใครใช่ไหม คืออะไรนะครับ เพราะว่าความจริงตัวละครก็
Climbing those scales.
แอบโผล่มาให้เห็น อยู่นะนี่ Enigma Eyes นะครับ Enigma Eyes เลเวลสูงสุดนะ จะได้กี่วินาทีนะ อันนี้ก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันครับ ก็เป็นสกิล Awakening ของโมโคนะ เป็นโมโคปลุกพลังนะครับ ก็คือหลังจากที่เรา mark ศัตรูแล้วนะครับ ถ้าศัตรูวิ่งนะหรือเคลื่อนไหวเนี่ย มันจะเพิ่มระยะเวลาการ mark ให้นานขึ้นไปอีกนะครับ แต่ว่าจะสูงสุดที่กี่วินาที เดี๋ยวรอโมโคปลดปลดพลังก่อนนะค่อยมาบอกนะ ตอนนี้แบบยังไม่ปลดพลังก็ยังไม่บอกนะครับ ก็เป็นการอัปเกรดสกิลของโมโคแหละ เพราะฉะนั้นยังไงก็มีแต่ดีกับดีครับน้อง หมายความว่าอะไร หมายความว่าโมโคเก่าก็มัน mark สมมติโมโคเก่ามัน mark กี่วิจำไม่ได้ ห้าวินาทีนะโมโคใหม่ถ้าศัตรูขยับตัว mark นานขึ้น ถ้าศัตรูไม่ขยับตัวก็ mark ห้าวิอยู่ดีนะ เพราะฉะนั้นมันเป็นการอัปเกรดสกิลโมโคให้ดีขึ้นนะ ไม่มีข้อเสียอยู่แล้วนะครับ ใช้ถ้าน้องใช้น้องใช้สกิล Awakening หรือว่าสกิลปลุกพลังไปเลย ไม่ต้องใช้สกิลเก่าแล้วนะครับ แต่จะปลุกเมื่อไหร่วันไหนก็เดี๋ยวรอติดตามชมนะครับนะย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ เข้าเกมมานะ รับโมโคเล่นโหมดใหม่หนึ่งเกมนะครับ ได้ ได้ได้ได้ ตั๋วสุ่มชุดสามเกมได้ตั๋วสุ่มชุดห้าเกมได้ไอซ์วอลไม่ใช่ไอซ์วอลระเบิด เออ แล้วก็เล่นห้าเกมโหมดไหนก็ได้นะครับ ก็จะได้ตัวกระทะโมโค เพราะฉะนั้นถ้าน้องอยากประหยัดเวลาครับ น้องเล่นห้าเกมโหมดใหม่นะ น้องก็จะได้ทั้งตั๋วอาวุธ ตั๋วชุดนะครับ ได้ทั้งตัวอ่าระเบิด แล้วก็ได้ทั้ง skin กระทะด้วยสี่อย่างเลยนะครับ เล่นห้าเกมเท่านั้นได้สี่อย่าง ส่วนโมโคเข้ามาปุ๊บได้ปั๊บจบแล้วนะสำหรับท่าทางใหม่แล้วก็ของฟรีนะ เดี๋ยวคราวหน้าจะเป็นคลิปเรื่องอะไรก็รอติดตามชมกันนะ แต่ว่าสำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาดูฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม Facebook แล้วก็ YouTube เหมือนเดิม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย